ครับทุกคน ต้นอะไรรู้กันหรือเปล่า รู้จักกันหรือเปล่าครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะโกจะเอาไปทำ ผสมกับเหยื่อนะครับ นี่นะครับ อันนี้ปลูกไว้นะครับ ใบไม้ชนิดหนึ่งนะครับ นะโกจะเอาไปทำ เหยื่อตกปลานะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับนะนะ ใบไม้นะครับ เป็นใบ ผงชูรสนะครับ หรือเรียกอีกแบบหนึ่ง คะน้าอะไรนะเม็กซิโกนะครับ ที่เขา เรียกกันนะครับ กินได้นะครับ ใบไม้ชนิดนี้นะครับ เดี๋ยวนักโกเอามา ปั่นนะครับ ทำเป็น ผสมกับลำตกปลาเก็ตนะครับ แล้วก็ฉีกฉีกฉีกใส่เครื่องปั่นไปเลยนะครับ ปลาเก็ตชอบนะครับ อันนี้เอาไปผสมกับลำอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะโกจะออกหมายนะครับ เดี๋ยวมาตามดูผลงานกันครับผม โอเค หลังจากที่เราปั่น เสร็จแล้วนะครับ ปั่นมันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็เราจะมาผสมกับลำ ลำนโกใช้เป็น ลำสามกิโลนะครับ แล้วก็ส่วนผสมก็มีลำสามกิโล แล้วก็มีแยมโล แยมโลนี่ใส่ ประมาณครึ่งกิโลพอครับ แล้วก็ ต้นคะน้าอาคะน้า เม็กซิโก หรือต้นผงชูรสที่เขาเรียกกัน เราขั้นตอนแรกเราก็ เอาแยมโลใส่ไว้ก่อน กะว่าครึ่งกิโล แล้วก็มาคลุก เอาปั่น แยมโลให้มันแตกก่อนนะครับ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อน ก็เป็นสูตร นะครับ สูตรโบราณนะครับที่สมัยก่อนนี้ รุ่นปู่ย่าตายายเขาใช้ใบไม้ตกปลา ก็คือใบไม้ก็ เป็นใบไม้ตามธรรมชาตินะครับที่ปลาธรรมชาติกิน แล้วก็เขา ลำนี้เป็นลำละเอียดนะครับเป็นลำข้าวหอม ข้าวหอมมะลิ อ่า พอเข้ากันแล้วเราก็ เท อันนี้ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ เอาไว้ผสม ถังใหญ่ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้า ให้เข้ากับลำ นี่นะครับสีก็จะออกมาเขียวๆลำเราก็จะออกมาเป็นสีเขียวๆนะครับ ไม่ต้องใช้ไผ่เขียวเลยนะครับนะนะ เวลาเราปั้นใส่ตะกร้อ นวดน้ำเข้าไป มันจะลำเราก็จะกลายเป็นสี เขียวๆนะครับ สูตรนี้ก็มีน้าๆหลายท่านนะครับที่ใช้กัน ตกปลาเก็ดนะครับ ตกปลาเก็ดได้ทุกชนิด สำหรับปลากินพืช เขาได้ที่แล้วก็เราก็จะบรรจุใส่ถังนะครับ หมักไว้หนึ่งคืน เช้าเช้านโกก็จะไปออกหมายก็พอดีแล้วครับ หมักไว้คืนนี้ พรุ่งนี้เช้านโกจะไปออกหมายก็ตกได้พอดี กดกวาดอันนี้ใส่สักหน่อยจะได้ มาแบ่งปันความรู้กันนะครับสำหรับนักตกปลามือใหม่นะครับ นานๆท่านไหนที่ทราบข้อมูลอยู่แล้วก็ เลื่อนผ่านนะครับผม อันนี้เป็นวิทยาทานให้กับ น้องๆ แล้วก็น้าๆที่ ตกปลาเริ่มหัดตกปลาใหม่ๆนะครับ เราเขาเสร็จแล้วเราก็เป็นอันเสร็จสิ้น ก็ เสร็จแล้วครับ ลำ ตกปลาเก็ต <laughs> ลำ ต้นคะน้าผงชูรสนะครับต้นผงชูรส หรือคะน้า เม็กซิโกนะครับที่เขาเรียกกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ว่านักโกจะมีอะไรมานำเสนอให้นาๆ และท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับผม คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ออกหมายเดี๋ยวส่งงานให้ดูนะครับผม สวัสดีครับ